มาไหว้พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ มาไหว้พระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะครับ ไป นะครับ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ พาครอบครัวเฮือนซานมาไหว้พระธาตุเพื่อให้พระความชุ่มเย็น ให้ชีวิตมีแต่ความรุ่งเรืองเหลืองเลื่อม ให้ชีวิตมีความรุ่งเรืองเหลืองเลื่อม คิดอันใดมาหาให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอไปเด้อ ครอบครัว ความชุ่มเย็น ชีวิตพบอันหาญจะผ่านอันหาย